ครับตอนนี้เรามาแอวเต็นท์สะเมิงครับ อันนี้หัวหน้าพัฒนานะครับ ก็เป็นพนักงานอำเภอ สะเมิงนะครับ
เชิญชิม
หัวหน้ามีอะไรบ้างเนี่ยของสะเมิงอ่ะ
มีสตรอเบอรี่สดสตรอเบอรี่คุก
สตรอเบอรี่นะครับสะเมิงก็ต้องสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้สตรอเบอรี่อย่างก็
สลิคุกสตรอเบ
สตรอเบอรี่
คุก
อรี่คุก
คุกค่ะ
อันนี้ครับพวกละ10 บาท10 บาทนะครับตอนนี้ขายเป็นถุงเนาะ
กล้วยฉาบกล้วยฉาบ
ค่ะ
ถุงจะได้เอ่ย
มันมี150ค่ะจัมโบ้ค่ะ
150 150จัมโบ้นะครับกิโลหนึ่งก็
เจ้า กิโลหนึ่งค่ะ
กิโล150นะครับ และไม่จัมโบ้เหรอ
จัมโบ้อะไรลูกใหญ่นี่
พริกจัมโบ้
ลูกใหญ่นี่120ค่ะ
120อ๋ออันนี้พริกใหญ่นะครับ พริกใหญ่ อันนี้ของที่ไหนก็พริกใหญ่เนี่ย
สะเมิงค่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ด้วยดูมือเนี่ยดูมือผมนะครับ ของโครงการหลวงนะครับ มีหลายสีสวยด้วยนะครับ
โครงการหลวงปังดะ
ปังดะนะครับของปังดะ
สตรอเบอรี่จะหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
อันนี้สะเมิงครับ
ขายดีแต่เมื่อวานแล้วสตรอเบอรี่
อันนี้ก็ ขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ อันนี้เราจะเข้าไปดูนะครับอ๋ออันนี้แปลงครับนี่แปลงสาธิต
ใจกันใจไปใจมามันเป็น
อันนี้กล้วยนะครับอันนี้ประดับ คนนี้มาทำไมเนี่ย
วันนี้มาเป็นกำลังใจแถวเนี้ยค่ะค่ะ
มากำลังใจ อำเภอตัวอยู่ที่ไหน
โอ้โหทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
อะไร
เก่งมาก
คุยกับหัวหน้ากลุ่มคุยดีๆ
โอ้โหหัวหน้ากูคะ
<laughs> อันนี้ครับอันนี้กล้วยฉาบก็มีนะครับ อันนี้สาธิตนะครับ สาธิตว่าสตรอเบอรี่เขาปลูกยังไงนะครับ อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้นี่เพื่อนผมครับคุณเซครับสตรอเบอรี่รสเยี่ยมภูเขาสูงเทียมฟ้าดอกไม้พันนานาบรรยากาศสวิตเศรษฐกิจเอธิโอเปียเอาไม่ใช่ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ อันนี้เศรษฐกิจเอธิโอเปียเนี่ยต้องเป็นของ wianghaeng ครับ <laughs> นี่สตรอเบอรี่อันใหญ่นะครับอันนี้เอามาปลูกอะไร ทำไมออกลูกแล้ว
อ๋อปลูก วานก็วันนี้ก็ออกลูกแล้วครับ
แสดงว่าถุงดำยังอยู่ใช่ไหม
ไม่มีละถุงดำปลูกก็ปลูกล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ปีใหม่ละ
ถุงดำเอาออกแล้ว อันนี้นะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับอันนี้นี่อะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่แห้ง
อ๋อสตรอเบอรี่อบแห้ง
อันนี้หญ้าหวาน
อันนี้ หญ้าหวานทำอะไรเอ่ยหญ้าหวานทำอะไร
หญ้าหวานเอาไว้ชง
ชงกินอะไร
กินแทนน้ำตาล
กินหอมดื่มง่ายเจริญอาหารบำรุงร่างกายลดความดัน
แล้วนะ
เติมใส่น้ำร้อนนะครับ
ของเฮาอะก็พอเอาไปปุ้นตัวมาสอง
อันนี้ก็ฉาบอันนี้พี่บัวเลียวนะครับพี่บัวเลียวนี่สีผมครับ
เจ้า
อันนี้อย่างเอ่ยพี่
อันนี้น้ำสตรอเบอรี่เจ้า
สตรอเบอรี่เอ๊ะวันนั้นหั่นวายอ่ะ
อ๋อ
สตรอเบอรี่ได้ไหมอ่ะ
วายไปได้เอามาปุ๊
อ๋อมันพูดออกมานี่อย่างเอ่ย
อันไหน
เนี่ย
อันนี้กะ
ครับ
แมคคาเดเมีย
อ๋อแมคคาเดเมียก็มีของต่างประเทศนะครับถูกจะได้เอ่ย
<laughs> อันนี้ถุงเท่าไหร่ก็น้อย
ร้อย
ตู้ ถุงละ100
อันนี้มันดีนะครับกินแล้วมันนะครับ
เจ้า
มันทั้งครอบครัว
<laughs> ถั่วเจ้าถั่วคั่วทราย
อันนี้ครับก็เชิญชวนด้วยนะครับเที่ยวงานสตรอเบอรี่ของดีอำเภอสะเมิงครับวันที่13 11ถึง11ถึง13สุมาเถอะ กุมภานะครับณที่ว่าการอำเภอสะเมิงครับ ไปหาดงเอาอันนี้อะไร ซื้อหรือเปล่าจ่ายตังค์ยัง จ่ายตังค์ยัง
จ่ายทางใจ
อ๋อจ่ายทางใจนะครับ
ได้เอามาเนอะ
ครับ
เมื่อกี้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เขาอี้
เจ้าเจ้าขอบคุณมากเนาะเจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้นี่บริเวณรอบๆของ อำเภอ
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
อำเภอแม่แตง
ไม่มูเดี๋ยวนี้
นะครับ
พระเจ้าโกรธครับพระเจ้าโกรธ
เนี่ยอย่างหมายความว่าอะไร จะอธิบายว่าไง
ว่าไอเดียมันดี
อันนี้เป็นไม้เนาะเศษไม้เนาะ
เศษไม้
เศษไม้แล้วก็มาตกแต่งตามรูปร่างหน้าตา แล้วก็มาตกแต่งเอาเนาะ แล้วแต่จินตนาการนะครับก็เป็นมูลค่าเพิ่มได้นะครับ
แต่ต้นเป็นคนอยากจะอะไรทะเลาะเกาะกันนะครับ
อันนี้ของอำเภอจอมทองนะครับ
ผู้ไปทำบุญ
จอมทองก็ต้องเป็นผ้านะฮะผ้า
ต่างๆนานา
อันนี้ที่คนเยอะๆนี่ก็เป็น ขนมจิ๋วครับขนมจิ๋ว
ข้าวหลามก็ไม่ต้อง
อันนี้ข้าวต้มจิ๋วด้วย
ก็นานตั้งมา
อ้าวไหนละเอ่ยอ๋อเนี่ย ต้มจิ๋ว
ก็จะที่อยู่ใน
ขนมจ๊อกจิ๋ว
ก็คือเป็นส่วน
ขนมอะไรวะกล้วย ขนมเอิบ ขนมข้าวเงี้ยวก็มีนะครับ นะฮะของเก่าๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ผ้าฝ้ายนะครับ ของธิดา นี่มีหลายอย่างครับอุ้ย ชน อันนี้ ผ้าที่ต้องยกเฮิดจอมทองครับโดยเฉพาะของธิดาเนาะ อันนี้อย่างไรตุง
นี่ของป้าธิดาเจ้า
เรียกว่าธิดา มีหลายราคาเนาะนี่เป็นผ้าอย่างผ้าสิ้น
ผ้าสิ้นจ้ะ
นะครับ อันนี้เรามาอยู่ตรงหน้าสันป่าตองนะครับ อันนี้พี่สีของเรานะครับสวยไม่ส่างเลยนะครับสวยไม่ส่างเลยนะฮะมาเฝ้าอำเภอนะอยู่อำเภอสันป่าตองนะครับสันป่าตองก็ต้องเป็นช้างครับ สันป่าตองสะอะไรเนี่ยสลี
บัวตอง
สลีบัวตองนี่คืออย่างไร
กาดจะมีกาดสลีบัวตอง
อ๋อเขา
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินเขาเรียกสลีบัวตอง
ของอำเภอสันป่าตอง
อ๋อนี่ครับแต่ตกแต่งก็สวยนะครับเนี่ย มีช้าง สองตัวนะครับ ช้างสองตัวตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้พี่อ้วนของเรานะครับ อันนี้พี่อ้วนนะพนักงานอำเภอของเรานะครับพี่อ้วนพาไปแนะนำข้างในหน่อย
อ๋อเชิญ
มีอะไรบ้าง
เชิญค่ะ
อันนี้นี่อะไรเอ่ย
อ๋ออันนี้จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศและอันนี้จะเป็นภาพชนบท
ครับ
แล้วก็จะเป็นทศกัณฐ์
อันนี้มาแกะกรุงแกะสลักเนาะ
ค่ะมาจาก
ภูมิปัญญาล้านนา
ภูมิปัญญาล้านนาแล้วก็จะเป็นช้าง
ปีตะกี้ผมดูไอ้ตรงเนี้ยเป็นสัตว์ป่าตองแล้ว กาสลีบัวตองนี่คืออย่าง
อ๋อ นี่กาดสลีบัวตองเนี่ย
นะครับ
กาดสลีบัวตองจะเป็นกาดของอันเครือข่ายที่ตั้งขึ้นมาประเดี๋ยวเนี่ยอยู่ที่แยกธกส แยกคันทองธกส
ครับ
จะเปิดขายทุกวันเลยโดยเครือข่ายเนี่ยจะเปิดร้านขายทุกวันแล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะเป็นถนนคนเดิน
อ๋อเปิดทุกวันแล้วก็มีวันศุกร์แหม
ในวันศุกร์จะเป็นถนนคนเดิน
ครับ
เนี่ยวันนี้ที่จริงวันศุกร์วันเนี่ย ที่จริงจะต้องมากันนักละแบ่งกันไปที่กาดสลีบัวตองโดย
อ๋อแบ่งกันไป
เพราะว่า
ทำไมถึงเรียกสลีบัวตอง
สิริบัวตองเพราะว่าตั้งตามชื่อของ
กาด
ตั้งตามชื่อของเปิ้นฮ้องว่าอย่างก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเจ้าพ่อสลีบัวตอง
เฉพาะสลีบัวตองอ๋อ
เจ้าพ่อสลีบัวตองที่อยู่ที่ตรงนั้นน่ะ
ตรงสับปะตองเนาะ
ตรงศาลเจ้าพ่อสลีบัวตองใครจะไปก็ไปได้เชิญชวนได้เปิดขายทุกวัน
ก็ใครจะไปก็ไปได้นะครับ เชิญชวนลดราคาพิเศษไปหาหัวหน้าอ้วนนะครับหัวหน้าที่อ้วนของเราครับพัฒนาการอำเภอสันป่าตองลด
ลดราคาพิเศษ
50% เลยนะครับ จาก
แถมตัว
อย่างสมมติว่าไม้แกะสลักเนี่ยตัวละ10,000เนี่ยเขาจะลดให้ 5,000 เลยนะครับ <laughs> อันนี้อย่างไรข้างหลัง ชานพักผ่อน
อันนี้เดี๋ยวจะมีเป็นจุดสาธิต
อ๋อจุดสาธิตยังมาเตือนนะครับโอ้อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้
ลิง หนุมาน ท่าต่างๆแล้วรามเกียรติ์โอ้มีประวัติด้วย
รามเกียรติ์นี่แหละ
นี่ครับแต่ละอันนี้ก็มีประวัติด้วยนะครับ
เนี่ยอันนี้ก็จะมีประวัติด้วยนะเนี่ย
รามเกียรติ์อ๋อ
เนี่ยนี่อันนี้จะเป็นไอ้
ดอก
บัวตายมันกระถาง
อันนี้ฝีมือครับ
ทางเพก็มีนะจะมีอันนี้หมดเลยมีภูมิปัญญาบางไว้หมดเลย
อ๋อมี เขาเรียกว่า story นะครับ story แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อด้วย อันนี้ โอ้ประดิษฐ์ประดอยได้หลายอย่างนะครับเนี่ยครับใครสนใจเรื่องด้านการทำอาชีพก็ ลองดูแล้วก็เอามาทำได้นะครับอันนี้เศษไม้ครับ เนี่ย นี่กังหัน นะครับ ตู้ไปรษณีย์แต่เป็นลูกกังหันนะไม้สักนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องทิชชู่ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมครับเจ้าแม่กวนอิม
พระโพธิสัตว์กวนอิม
อ้าวเหรอ พระโพธิสัตว์กวนอิม
อ่า ไม่ใช่เจ้าแม่เขาเรียกพระโพธิสัตว์กวนอิม
หัวหน้า พนักงานอำเภอแม่ออนบอกดูราคาหน่อยที่เท่าไหร่
ราคา 9,000
9,000 นะ
90,000
ฮะ
90,000 90,000
99,000 9,000 จะจ่ายเดี๋ยวนี้แหละ นะ พี่อ้วนลดได้เท่าไหร่ 45,000 ได้ไหม
ก็ได้100,000
<laughs> อ๋อ100,000อันนี้เป็นของที่ไหนดีพี่อ้วนนี่
อันนี้ก็ของสันปะตองด้วยกะ
ของบ้านอย่างเอ่ย
ของบ้านของ สมศรีร้านอันภูดาว
เสื้อสูทภูดาว
ร้านภูดาว
ครับหมู่ 4ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองนะครับ
อันนี้เครือข่ายตัดฮืออธิบดีไปตัวหนึ่งแล้วนะ
อ๋อนี่เหรอ นี่ตัวตะไดเอ่ย
เอ๊ะเจ้าของก็ไปมานี่หน่อย
สวัสดีอันนี้กันเด้อ
เจ้าของมาแล้ว
อ๋อนี่เจ้าของครับนี่เจ้าของไอ้ตัวอะไรเอ่ยเนี่ย
เจ้าเจ้าของค่ะเจ้าจะได้เจ้า
โอ้อันนี้ฝีมืออยู่แล้วอุ้ย
เจ้าขอบคุณเจ้า
นี่อะไรเอ่ย
อ่า
แต่ละตัวมาเต้ากันแล้วราคามาเต้ากันมันก็แล้วแต่ความยากง่าย
สอง อ๋อ เจ้าอันนี้ถูกกว่าตัวนี้จะแพงกว่าหน่อยค่ะ
นี่รายละเอียดเยอะกว่า
อันนี้ 2,500
2,500
อันนี้2,000แต่ลดได้อยู่ตึก 1,800
ครับ อ๋อ สวยครับสวย
ชอบตัวใดแต่สวยข้างหลังก็สวย
อันนี้ถ่ายไปประชาสัมพันธ์นะครับนะ
เชิญเลยเจ้า
นี่ครับ ถ้าจะติดต่อนะครับก็เป็น กลุ่ม แปรรูปผลิตภัณฑ์จากภูดาวผ้าภูดาวนะครับ
เจ้า
40 หมู่ 4 ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองนะครับ ก็เบอร์โทรก็ 084 596 7500 นะครับนี่ครับ ลดราคาพิเศษเลยนะครับบอกว่า
เจ้าอันนี้ลดเลยเจ้า
มาดูในงานไม่ดอกเลยครับเปิดกระลดคืออะไรล่ะครับ
เจ้าได้เจ้า
<laughs> ครับผม
อันนี้เชิญไปแอวกาดสลีบัวตองตัวนะเจ้า
อ๋อครับ กาสลีบัวตองทุกวัน
เจ้าและ
วันศุกร์นี้มีตลาดนัด
เปิดทุกวันค่ะมีถนนคนเดินเจ้าแล้วก็
มีถนนคนเดิน
เชิญประกวดส่งนางฟ้าเจ้านางฟ้าสลีบัวตองตัวนะเจ้าจะมีการประกวด
ส่งคน wianghaeng มาได้ก่อน
ได้เจ้าทั่วราชอาณาจักรเจ้าเจ้าเชิญเลยนะเจ้า
ได้ครับ <laughs> ชั่วอาราอาณาจักรครับ ครับผม
เจ้า
เชิญไปแอว wianghaeng ดีกว่าก้า
เชิญได้เจ้า
<laughs> เนี่ยครับสวยครับเนี่ย
เจ้า
เอาผ้าตกแต่งนะครับ
ค่ะของเครือข่าย
ของเครือข่ายเขาคิดว่าเข้มแข็งนะครับ ฮะ อันนี้มันพันกันนะครับ <laughs> แกะ อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะครับเรามาบ้านมาร้านแม่ออนอีกนะครับ ร้านแม่ออนก็ อ๋อมีที่นั่งถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เป็น ไม้มะม่วงนะครับผลิตภัณฑ์จากไม้มะม่วง
นั้น5 ดาวนะ
อันนี้นี่ผ้าอะไรเอ่ย เขาเรียกอะไร
อันนี้กระเป๋า
เป็นผ้าฝ้าย ผลิตภัณฑ์นะครับ10 บาทถูกครับถูกครับ20 บาทนี่รองเท้าใส่ในบ้านนะครับ นี่ฮะ โอ้มีเยอะแยะเลยมีเป็นกระเป๋าเป็น ของตกแต่งจุกกระจิกเยอะเลยนะครับ
อันนี้กิฟ
อันนี้หมอน
15 บาท
เอานั่นกิฟผม15 บาท ไอคนนี้นะครับที่เห็นกี่ไอเต็นท์ไอก่อนๆนั้นไม่ใช่นะครับเต็นท์ของเขาจริงๆคือเต็นท์นี้แหละนะครับเขาไปทั่วนะครับ <laughs> นี่คุณเจริญนะครับคุณเจริญนะครับ
ไอ้นี่มันก็นี่กระเป๋าผ้าอินเดียนี่ราคาถูก
นี่กระเป๋า เอา150 บาทเองนะครับไม่แพงไม่แพง
ร้อยกว่าบาท 100 กว่าบาทเหมาะสำหรับเป็นของฝากกันนะครับอันนี้
150 150 อ๋อราคาไม่เท่ากันราคาไม่เท่ากัน
280 ราคาไม่เท่ากันแล้วแต่แบบแล้วแต่ลาย
แล้วแต่ลายแล้วแต่วัสดุ
นะครับ แล้วแต่วัสดุครับอันนี้เป็นของที่ทำสำหรับที่จะ ตอนนี้
นี่มีหมวกด้วย
ม
เอาพาไปทางีนี้หน่อยพาไปทางนู้นด้วย อันนี้ก็ เป็นพระรูปพระราชกรณียกิจนะครับแม่ออนก็
อ๋อนี่ ในหลวงเคยเสด็จที่แม่ออน
สากรใช่ไหม
เคยเสด็จที่บ้านสากรกับบ้านแม่ตะไคร้
ตอนนั้นผมเป็นเด็กอยู่นะ
อันนี้เป็นหมอนใบชา
หมอนใบชา ถ้า
หนุนแล้วผ่อนคลาย
กินได้ไหมถ้าหนุนแล้วเบื่อแล้วเอาแกะมากินได้ไหม
โอ้จะไปกินทำไม
<laughs> อันนี้ผ้าปูโต๊ะครับ
ไอ้ ที่กินซื้อต่างหาก
นี่ผ้าปูโต๊ะครับ เป็นผ้าอย่างไร
มีข้าวโต๊ะมาก
เป็นผ้าม่านด้วยนะครับ อันนี้มีชื่อตั้งนานแล้วนะครับนี่นะ มีออเดอร์เข้าตลอดนะครับเนี่ย ครับมีละเอียดครับละเอียดครับเนี่ย หลายแบบด้วยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับเนี่ยครับนี่100 บาท นี่35 บาทก็มี ส่วนมากจะ100 บาท ที่แพงก็มีนะครับ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ถ้าผ้าม่านใหญ่ๆก็แพงหน่อยนะ